อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ มีงานเข้ามาครับ มาสองคันกับหมวดนะครับนู่น หมวดอยู่นู่นนะครับหมวดกินขนมอยู่นะครับทุกคนแล้วก็ หมวดชวนมาปั่นนานะครับก็10เท่าไหร่ได้นะจำไม่ได้นะครับทุกคนนี่ก็ตีทิ้งไว้ ตอนนั้นตีรอบอีดิททิ้งไว้รอบหนึ่งนะครับทุกคนนี่ ยาวไปนู่นเลยครับข้างล่างนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวว่ารับชมกันนะครับขออนุญาตลงปั่นครับ นะครับทุกคนตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ นนมากับหมวดนะครับ ก็ผมว่าจะเก็บ ไอ้มุมแผงโซลาร์เซลล์นะครับหมวดก็จับงานใหญ่นะครับทุกคนโอเคครับ ก็ดินก็ออกเรื่อยๆอยู่นะครับปั่นทิ้งไว้นะครับทุกคน เราจะไม่วิวหางานนะครับเราจะถอยเก็บเอานะครับ นี่ครับดูมุมคณะนะครับผลงานทีมเรานะครับนี่ ตั้งฉากนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนถ้าย้อนแสงไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวก็ดันกันต่อนะครับยาวๆนะครับนู่น ไปยันทิวยาขาวๆนู่นนะครับทุกคนแล้วก็นายาวนะครับแต่เขาซอยเป็นงานเล็กนะครับทุกคน โอเคครับก็เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ สามกระทงนะครับสองกระทงล่างเขาน่าจะถ่ายไว้นะครับทุกคน ก็เก็บค่าคณะกันอยู่นะครับ มาก็หมวดสองคันนะครับโน่น หมวดเหมือนก็ปั้นเป็นอะไรไม่รู้นะครับโรตารี่อ่ะเห็นเขาดูหลายรอบแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันตั้งไม่ได้หรือว่าลูกปืนแตกนะครับทุกคน ยังไม่ได้ถามเขาเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ไม่รู้โรตารี่เขาเป็นอะไรนะทุกคนน่าจะ ตั้งไม่ได้สูตรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปถามกันนะครับทุกคน เป็นไรอะพี่ ลูกปืนแตกหรือเปล่า หัวเกียร์ เดี๋ยวดูรถให้ผู้หมวดแป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคครับ นะครับทุกคนก็เมื่อกี้ดูรถให้หมวดแล้วครับ ก็ เขาตั้งโซ่ ดึงแขนตึงไปนะครับทุกคน เขาบอกว่าเวลายกวางมันดังนะครับ ก็คือว่า โซ่อะต้องตั้งเวลายกสุดนะครับ วางแล้วมันจะหย่อนนะครับ หมายเขาว่าหมายเขาตั้งตอนวางนะครับทุกคนเวลาวางมันก็ตึงแล้วมันก็ลั่นดังปักนะครับ โอเคครับ ก็ขออนุญาตลุยต่อนะครับ ในกล้องอาจจะยังไม่มืดนะครับทุกคนแต่ตอนเนี้ยเริ่มมืดแล้วครับนี่ พระอาทิตย์ไม่มีนะครับ โอเคครับ ลุยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะดึกใหญ่นะครับทุกคนหนาวมากตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตตามหมวดไปนะครับ ก็จัดให้เนียนๆตามเคยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็รถเยอะมากนะครับ ก็ต้องเน้นกันที่ผลงานแล้วครับทุกคน รับเครื่องที่ใช้ปั่นก็ประมาณนี้ครับไม่เกิน 2,000 นะครับทุกคน ไปเรื่อยๆนะไม่รีบ ก็อากาศเย็นนะครับทุกคนหน้าหนาวนะครับความร้อนก็ขึ้นอยู่ที่ 80 นะครับ อันนี้เกณฑ์ความร้อนนะครับทุกคนไม่ใช่วัดพุทธ ทุกคนตอนนี้ก็ลงมา กระทงก้อนสุดท้ายนะครับ หมวดอยู่นู่นนะครับทุกคน ก็มืดแล้วนะครับเปิดไฟปั่นแล้วครับ โอ้ดูน้ำค้างนะครับทุกคน น้ำค้างแรงมากนะครับ ขาวโพลนเลยครับ หนาวด้วยแล้วนะ ก็ยังดันกันต่อนะครับ ก็กระทงนี้สองกระทงนี้ปั่นง่ายนะครับ เหมือนผู้หมวดเพิ่งมาปั่นทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับทุกคนดูจากดินละ เหมือนวันนั้นเขาโทรชวนนะครับแต่ผมไม่ได้มานะครับติดเหมือนติดธุระหรือติด ไปงานไหนนะครับให้หมวดมาคันเดียว นะครับเลยกระทงนึงนะครับทุกคนมืดแล้วนะครับ ถ้ากล้องไม่ชัดหรือสั่นยังไงก็ขออภัยด้วยครับทุกคน มันกลางคืนแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน เราก็จะน็อกรอบรถผู้หมวดแล้วนะครับก็ รถผู้หมวดอ่ะใบมันหมดมันไม่ค่อยเดินนะมันดูดรถทุกคน ของเราใบก็ ยังไม่อยู่นะครับ โอเคครับทุกคนขออนุญาตไปก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนก็เหลือ อีกงานหนึ่งนะครับสัก3-4 รอบได้นะครับก็ จะทิ้งไว้ให้หมวดปั่นคันเดียวนะครับเราก็จะเก็บข้างคนากันนะครับทุกคน โอเคครับ ก็เหลืออีกงานหนึ่งครับงานตรงรถหมวดเนี่ยครับ ก็เก็บข้างกันเลยนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวถ่ายดูนะครับ ขออนุญาตเก็บข้างก่อนนะครับ ก็ไปเก็บข้างมาเสร็จแล้วนะครับ ก็หมวดเหลืออยู่200นะครับก็มาช่วยปั่นนะครับ ก็ จะได้เสร็จกลับบ้านพร้อมกันนะครับทุกคน ว่าเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนถ้าชอบวิดีโอปั่นนาก็ แบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดติดตาม นะครับทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำการเดินทางกลับบ้านนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวัยรุ่นตีดินนะครับทั้งเพจ Facebook และ YouTube นะครับ โอเคครับคืนนี้ไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ